ถวายหลวงสังฆทานกับพระอาจารย์ไหม
ไหนลูกผมถ่ายให้ อาจารย์ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
อะไร
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยหน่อยนะครับ
โอ้ได้เลย
ครับผม
ฟัง มีบุญถวายสังฆทาน นี่ฝนตกคนเงียบนะเจ้าค่ะ ที่ วัดมหาวนารามยังคนยังมีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ทีนี้อาจจะแบบอยู่แบบ
เออ
ข้างในที่ข้างในหน่อย
เมื่อคืนนี้เพิ่นทำพิธีเสร็จฝนค่อยตกหรือยังไง
แมนค่ะท่าน
เออ
ถวายสังฆทานนะคะ
อืม
เงินใส่ตู้เหรอเจ้าค่ะ ใส่ซอง
นี่สร้างเป็นพิธี
ค่ะ
นะโมสามจบเป็นเลิกจากการกล่าวคำถวาย
ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
สังฆทานิ
สังฆทานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิม นิ
อิมานิ
สังฆทานิ
สังฆทานิ
ปฏิคันหตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ภิกษุสงฆ์ผู้เจริ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ญ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งสังฆทาน
ซึ่งสังฆทาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ตลอดทั้งครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดทั้งครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดทั้ง ญาติของข้าพเจ้า
ตลอดทั้งญาติของข้าพเจ้า
ผู้ล่วงลับไปแล
ผู้ล่วง้ลับไปแล้ว
ว เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ขอจงได้รับ
ขอจงได้รับ
ส่วนบุญของข้าพเจ้า
ส่วนบุญของข้าพเจ้า
ในการครั้งนี้ด้วยเถิ
ในการครั้งนี้ด้วยเถิด
ด สา
สา
ธ
ธุสาธุสาธุค่ะ
ุ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนตุสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง วุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง
สาธุค่ะ
ที่คนภายดังประมาทหมายสวาสัสเนโตติวินโทติปัจจติมุโสติวิอิตาวิปัจจสามิสาธุมงคิตตังสังฆังเป็นพิธีมหังพร้อมคิด มีสักกายะทิยะมะปะมะพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะสาสเนโตติวิโตติปัจจตุมุโสติวิอิตาวิปัจจสามิโอแก่ผู้ เจ้านะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ นะโมโพธิสัตโตปรมปัญโยนะโมโพธิสัตโตปรมปัญโยนะโมโพธิสัตโตปรมปัญโยนะโมโพธิสัตโต พระราชธรรมโกศลอุบลสังฆกิจจาทรยติ สัมพุทธังอยังสังสาราปานมาสี กายเยนวาจายาวเจตสาวะพุทธังสังฆเวนะมังสังฆัง มาเนนะ คุณพระพุทธคุณพระสงฆ์คุณพระผู้มีพระที่เจ้าข้างเจ้าแม่ธรณี ท้าวเวสสุวรรณพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนำคุ้มครองปกปักรักษาให้ได้ขอให้ได้ขอให้ดีขอจงมีจงมามั่งมามีมาทรัพย์สินเงินทองกองแก้วคิดแล้วขอให้ได้สมใจคิดปรารถนา พุทธมหาอุนะอะพะอะพุทธมหาอุนะอะพุทธมหาอุนะโมสาธุ
โชคดีค่ะเลยพ่อพระอาจารย์
พุทธัจจังยังธัมมัจจังยังสังฆัจจังยังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอคุณแม่คุณแม่รักษารักษาให้ได้เจ็บได้เจ็บยังมีเห็นท่านประเด็นต้นหักต้นหอมต้นจมูกถนอมตัวใจเป็นใจตรงนี้ คิดการสิ่งใดขอให้เจ้าได้สมปรารถนาพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนำคุ้มครองปกปักรักษาท้าวเวสสุวรรณโนนำให้นำใดนำมีขอจงได้ขอจงดีขอจงมีจงมาทรัพย์สินเนืองนองเงินทองกองแก้วคิดแล้วก็ให้ได้สมใจปรารถนาลาภยศสรรเสริญจงดีจงมีจงมานะ เทินสาธุสาธุ
สาธุค่ะ
จะกลับกันวันนี้อ่ะ
แมนค่ะพระอาจารย์ ซื้อตั๋ว
ขึ้น
นครชัยแอร์สองทุ่มครึ่งค่ะพระอาจารย์
อ๋อ อ๋อ ใช่ครับ แรงเอ้ย
ค่ะพระอาจารย์
ทำมาหากินง่ายๆคล่องๆสินเรื่องน้อง
ค่ะ คุณ วันนี้มันวันหยุดค่ะพระอาจารย์วันแรงงาน
อืม เรื่อง
เอา นางเข้าไงกัน เงียบมากเลย เงียบมาก อ๋อ อืม ขึ้นห้องเก้า ท้าวเวสสุวรรณ
ยกผ้าดีๆนะบอลยก
หืม
ยกผ้าดีๆ
ไปยกค่ะเตรียมข้อมือเลย
นุ่นวะ
จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
<laughs> ตากแต่สองตัว
ฟัง
ก็
อืม
คนที่ขายน้ำส้ม
อืม
คนที่
<chuckles> อ้อนด้วย
มาทำไมอ่ะ
ดูมา
<chuckles>
เที่ยวทะเล
อีกตัวหลังอ้อนด้วย <chuckles>
เที่ยวทะเล
แสดงว่าที่มาบ่อย
ฮะ ตา
ตาเกิด
หมาหลวงพ่อนี่แหละหมาหลวงพ่อเจ้าคุณเจ้าวัด
<laughs>
หมามันปีที่น้ำท่วม คนมันเยอะๆมันหนีน้ำขึ้นมา
อ๋อค่ะ
มาพึ่งหลวงพ่อหลวงพ่อก็เลยเลี้ยงมันไว้
อ๋อแสนรู้เนาะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาวิ่งไป ลงไปอย่างนี้นะ ลงไป แม่ตีเลย เมื่อวานนี้ขายของดีมากเลยหนูยืนที่แต่8 โมงจนถึง2 ทุ่มไม่ได้นั่งเลยคั้นส้มแล้วทำ
ซึ่งมีรายรับสะดวกเนาะ
ค่ะ
คนอยู่
ขาย
ถึงเวลา
ส้มหมดเป็น100 กว่ากิโลเมื่อวานคั้นกินมื้อเอง
อ๋อค่ะ
คนที่ตอนที่หนูไปอยู่4 วันอ่ะคน พนักงานหนูอ่ะ ขายดีมันเหนื่อยมันไม่มาเฉยมันรู้ว่าหนูกลับมันไม่มาเฉยเนาะแล้วหนูมาขายเองหนูก็ไม่ได้นอนเลยหนูตื่น
ท่านเป็นครูไง
ได้โชค นะคะ
ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนที่
อ๋
ไปเที่ยว
ก็มีธุรกิจเป็น
อ
อยู่ร้านก๋วยจั๊บไก่ 99เนี่ยไปชิมนะคะ
ของตัวเองลูกน้องดูแลให้
อ๋อหนูไปอุดหนุนแล้วค่ะ
ขายของดีดี
นะ
อร่อยอร่อยหนูไปเพิ่งไปกินมา
ขอบคุณค่ะ ตะกี้นี่นะ
น้ำส้มก็อร่อย
คุณค่ะ
อ่ากินมาแล้วก็มานี่
อ๋อเหรอคะ
แต่ถูกร้านนะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะโจ้โก้
อืม
ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไปเดี๋ยวนี้ไม่น่ารักออกไปนี่ต้องไปจะหอ ลงไปเลยให้หลวงพ่อตีเลย
เลย
มันเป็นหมาหลวงพ่อมันก็เลยไม่กลัวใคร ไปลงไปเดี๋ยวนี้ก็
<laughs> เป็นหมาพิสิทธิ์ชน
รู้พี่เลย
บอกมันนอนอยู่ประตูนั่น
ลงไปเดี๋ยวนี้รอเลยมากไปเดี๋ยวนี้แม่ตี
<laughs> หลวงพ่อคะมีแบบเป็นรูปท่านไปให้บูชาไหมคะ
อะไรนะ
ลงไปไหม
หลวงพ่อองค์เตื้อมีแบบ
ไม่ใช่ที่พวกเธอต้องขึ้นมา
เหรียญมีอะไรไหมคะ
จะลงไปไหมแม่ตีอ่ะ
พวกเหรียญท่านไม่มี
เหรอคะ
คือมีมามันหมด
หมดแล้ว
ช่วงวันที่
ลุกเร็ว
อ๋อ
29มีเยอะมาญาติโยมมา
นี่ว่าเล่นด้วยนะเนี่ย
เยอะมากเลย
อ๋
ไม่ได้
เนี่ย
อ
เพราะท่านตั้งทำพิธี
มาทำบุญทุกวันแล้วก็ เขาก็จะมารับเขาก็เลย
หล่อพระหลวงปู่
อ๋อ
เรือรักกัน
หรือเวสสุวรรณนี่ก็ไม่เท่าไหร่
ได้ขึ้นไปบนเจดีย์หรือยังคะ
ยังเลยครับผมเพิ่งมา
เจดีย์จะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะ
คน
มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
มากรุงเทพครับ
อ๋อ
มาจากกรุงเทพอะค่ะ
นี่คือองค์เดิมของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเรานะคะ
รับ
มันสร้างสมัย พระเจ้าตากสิน ยุคนานมากเมื่อก่อนอยู่จำแจ้ต่อมาก็สร้างโบสถ์เขา สมัยที่มีสงครามคลองมันตาก็นานมาแล้ว เขายังโบกไว้ไม่ให้พวก ตีอ่ะเห็นพวกตัวจะมา เอาไปเขาพวกทำด้วยทองสำริด
อ๋อ
องค์ตื้อตื้อแปลว่าทองทองคำ ก็มาบูรณะก็ สว่างสวายขึ้นหลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่านชอบสร้างพระ
ค่ะ
จะให้คนไปกราบไหว้เยอะ
ค่ะโหมีหน้าพระเยอะมาก
ๆอย่างอันเนี้ยเมื่อก่อนเพิ่นให้บูชาเหรียญละ20ญาติโยมก็จะมาให้บูชาน้อยจัง จะได้อะไรก็เลยเขียนให้องค์เท่าไหร่นะหลวงพ่อ
49
อ๋อ
49 วัดอื่นเขาบูชา200 300
ค่ะ
อันนี้ปลุกเสกละ
ท้าวเวสสุวรรณโนเจ้าแห่งทรัพย์พอดีนะคะ
ตอนที่มาตอนนั้นพี่ขอหลวงพ่อมาให้บูชาหน่อยที่ถูกรางวัลที่5เลย
โอ
<laughs> ที่ข้อ
สาธุค่ะ
เนี่ย เลขท้าย59นี่แหละพี่ก็เลยซื้อลอตเตอรี่ในวัด
อ๋อ
ถูกเฉยเลย ตอนนี้ก็ไปบูชา
<laughs>
นี่เยอะมาเมื่อวานนี้ในหลวงเสด็จวัดไปใหญ่
แม่นค่ะหนูก็มารับเสด็จอะค่ะพี่ มา นั่งแอร์ไอ้
เห็
นครชัยแอร์มาอยู่ค่ะ
นเลยบ่
เห็นอยู่ค่ะตอนหนูไปอยู่หม่องที่เขาถวายของอะค่ะ
อ๋อ
ได้เห็นอยู่ค่ะ
ดีจังเลยได้เห็น ไม่มีบุญได้เห็นเลยเมื่อวานนี้ตั้งใจจะไปดูไปไม่ได้
คนหลาย
ค่ะ
หลายเต็มวัดเลยค่ะ
ที่นี่ฝนเนี่ยเหมือนอั้นไว้แบบ
อั้นไว้แม่นค่ะ
อั้นไว้ แบบ ดูพยากรณ์อากาศว่าวันเมื่อวานนี้ฝน 50% จะตกตอน5 โมง 6 โมงเย็น ดูพยากรณ์อากาศ โอ้ยลงในหลวงเสด็จเป็นยังไงเราก็คิดกัน ฟ้ามืดมืดมืด ไม่ตก
บ่ตกในหลวงมากอะแบบว่าฟ้าก็ยังแบบว่าเริ่มครึมๆอะค่ะ
พอพระองค์กลับ
เพิ่นไปยกฉัตรแบบทำตั้งนานนะคะอยู่ข้างในแล้วก็มีญาติโยม99คนนะคะไป
ค่ะ
รับของสมนาคุณนะคะแล้วก็อยู่ตั้งนานนะคะอยู่ข้างในพระอุโบสถอะค่ะ พอท่านออกมาเดินเดินมาตรงถึงที่รับของอะค่ะเม็ดเบ้อเร่อเลยค่ะไม่เคยเห็นฝนเม็ดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
เมื่อวานนี้ก็มีคนว่าร้ายในหลวงนะเมื่อวานนี้ตอนที่คนเข้าไปรับไอ้ของที่ลึกก็คือคนที่เขาไปรับคือเขาบริจาคเงินเขาบริจาคเงินเพื่อเสด็จแล้ว
เหรอคะ เขาบริจาค เขามีจิตศรัทธาสร้าง
ใช่ แล้วทีนี้เขาเข้าไปแล้วเขาก็มีการถ่ายรูปให้ใช่ไหมอย่างสมมติว่า
ใช่ใช่มันก็เป็นเกียรติประวัติอะค่ะ
ถ้าหนูเข้าไปใช่ไหมหนูเข้าไป
ใครมอบของก็มี
หนูก็ได้รูปเขาก็ถ่ายรูปให้หนู
แมนมันก็ธรรมดาล่ะค่ะ
ก็มีคนมาลือว่าอยากถ่ายรูปกับในหลวงต้องให้เงิน30,000
โบแมน
แล้วจะได้พูดไปเสียหาย
จะพวกเขาโจมตีอยู่แล้วค่ะ
คน ใช่พวกเร็วๆเนี่ยไม่เจริญนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังพี่เล่าให้ฟัง ตอนนั้นอยู่โรงเรียนพี่มีครูคนหนึ่งนะแกเกลียดในหลวงร.9มาก
อืม
โทษนะแกด่าแบบหยาบคายมากบักตาบอดแกพูดอย่างเงี้ย
อืม โอ้
ด่าแบบเลวทรามมากเลย
ค่ะ
แล้วเป็นทีนี้เราอยู่ด้วยเราฟังไม่ได้เราทนไม่ได้เราจะว่าเราก็ไม่กล้าว่าเขาเราก็เลยเดินหนี หลวงพ่อรู้ไหมเขาสิ้นเนื้อประดาตัวตอนเนี้ยจากเขามีบ้านใหญ่โตถูกล้มละลายตอนนี้เช่าห้องเล็กๆเหมือนรูรังที่เรียกว่ารูหนูอ่ะอย่างนั้นเลยไม่กล้าสู้ชีวิตใครเลยชีวิตตกต่ำมาก
อืม ใช่ค่ะ
ตกต่ำมากไม่มีใครดูแลเลยผัวก็ไปเอาเมียใหม่บ้านแตกสลายขาดผัวก็ทำให้ล้มละผัวไปทำอะไรนี่แหละบ้าน
เก่าแล้ว
ล้มละลายเขาก็หักของแกหมดแกไม่เหลืออะไร
ไปว่าคนดีไหม
เออคุณแก
โอ้ย
ไปเว้าให้เพิ่น
เก่าแล้ว
ชั่วมากเลยว่าทำไมพูดชั่วช้ามากเลยแล้วก็ไม่ เนี่ยเกษียณมาลูกเต้าก็ไม่ดูผัวก็ไปเอาเมียใหม่ บ้านที่เคยอยู่ก็ถูกยึดไปเช่าห้องเล็กๆไปเห็นแล้วโอ้ยนี่เองคนมันไม่มีเงินเป็นอย่างนี้เองไม่เจริญรุ่งเรือง ด่าแกบักตาบอดด่าแกได้ไงโอ้ยบักอะไรก็ไม่รู้สารพัดที่แบบขุดมาพูดเลวทรามมาก ดูแล้ว เนี่ยเก็บเหรียญสลึงได้ เหรียญสลึงเก่าๆนี่พี่ก็เก็บขึ้นมานะ เมื่อเช้าเก็บเขาบอกว่าถ้าเก็บถ้ามีเหรียญอะไรตกลงอ่ะกับพื้นเนี่ยให้เก็บขึ้นมาแล้วก็บอกว่า ทรงพระเจริญ ชีวิตเราจะเจริญเพราะว่าในเหรียญนั้นก็จะมีในหลวงบางเหรียญก็จะมีพระบรมมหาราชวัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราเก็บขึ้นเราจะเจริญรุ่งเรือง
แมนค่ะ
เนี่ยเมื่อเช้าเก็บได้เหรียญนะ ก็เหยียบเป็น เหรียญนั่นหรอวะเป็นเหรียญนั่นหมดเลยหลวงพ่อ
โอ้
หนูเห็น
บารมีท่านแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ
ตอนที่ท่านเป็นพระบรมอ่ะพี่ชายพี่เป็น อยู่เราตะพูดอยู่ในกองเรือ21เป็น
ค่ะ
นายช่างที่ดูแลเครื่องบินทรงพระองค์ วันที่พระองค์เสด็จเมื่อก่อนพระองค์เสด็จมาอุบลบ่อยเสด็จมาเป็นส่วนตัวแล้วคือขับเครื่องบินมานะ แล้วก็จะต้องจอดลงเพื่อเช็คเครื่องก่อน พี่ชายพี่เป็นหัวหน้าช่างเครื่อง ไป พอเครื่องบินจอดจะไปดูเครื่องพากันขึ้นไปเลยไปตั้งเครื่องเครื่องไม่ติดเลย เครื่องไม่ติด ต้องลงมาแล้วมาทำอย่างนี้
ขอ <laughs> ต้องมาถวายบังคมขอ
ไปพรมเครื่องบินเขาว่าข้าพเจ้านาวาอากาศอะไรก็ว่าไปพร้อมกับอะไรก็ขอถวายอะไรเงี้ยพระยาค่ะขอโปรดทรงอะไรอนุญาตว่าจะ
ต้องขอ
ใช่
ต้องขอกับพระองค์ก่อน
ขึ้นจึงขึ้นไปได้จึงเครื่องตอนแรกเหงื่อแตกแล้วตอนที่พระองค์เสด็จมาแดดร้อนมากมันจะมีเมฆก้อนหนึ่ง เมฆก้อนหนึ่งมันจะไปกับดวงอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
จะไปอย่างเงี้ยไปด้วยกัน ตอนที่พระองค์เสด็จมาไม่มีแดดเลย เพราะว่าอะไร
บุญญาบารมีเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
รอสิบอ่ะ
ทีนี้พอพระองค์ขึ้นเครื่องบินเมฆกับอาทิตย์ไปคนละทางเลย
เออ
แดดจ้าเลยมัน
ท่านเท่มากเลยนะคะท่านขับเครื่องบินมากับพระราชินี
นะ
สุดยอดมากเลยอ่ะ
พี่ พี่เคารพนะกษัตริย์นะพี่ไม่ว่า
ใช่ค่ะ
พี่ใคร
คือพระมหากษัตริย์จะยังไงก็คือที่หนึ่งในใจอะค่ะ
จะ ใช่ใช่เมื่อวานนี้มีคนนินทาพี่ว่าทำไมนินทาได้
อิจฉาคนนี่วะ
ใครเป็นคนพูดพี่ก็เลยถามใครคนในวัดนั่นแหละพูดนะ โอ้ขนาดอยู่ในวัดก็ยังปากซามเนาะที่กินเก่ง
คือเป็นแบบว่า คือก็ได้ถ่ายหมดละค่ะถ้าเกิดขนาดประชาชนรับเสด็จถ้านั่นก็ได้ถ่ายแต่ก่อนนะที่ไม่มีโควิดอ่ะ
อืม
ก็ได้เซลฟงเซลฟี่เดี๋ยวนี้มีโควิดก็ไม่ค่อยได้
อืม เมื่อก่อนมามันก็จับมือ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 
ใช่ใช่ที่วัดหนองป่าพงอ่ะ
เออ เออ
มีอาจารย์ไม้ล่มอะค่ะมาแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่อยู่กับอาจารย์ไม้ล่มอะที่เขาท้องอะค่ะ
อ๋อ
แล้วพระราชินีอะจับท้องเขาตอนที่ลูกยังไม่คลอดแล้วมีเด็กน้อยออกมาเขาก็เลยมารับเสด็จอะค่ะเขาก็ทำรูปให้นะคะว่าพระราชินีอะจับท้องแม่ตอนนั้นน่ะน้องอยู่ในท้องตอนนี้ออกมาสองขวบกว่าแล้วอะค่ะ
อ๋อ
ก็มารับเสด็จนะคะเมื่อวาน
อ๋อ
น้องตัวเล็ก
อืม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  บุญบารมีบารมีจริงๆเลย
ๆประทับใจอยู่ค่ะ
ฟ้าอ้างฝนไว้ <laughs> เพิ่งเห็นเนี่ย
แมนหนูก็เพิ่งเห็นหนูก็ป้าด
โอ้ยพอออกจากประตูวัดเฮ้ก็ผม
เทหนักมากแม่หลวงพ่อเม็ดตอนที่เพิ่นนั่นย่างแบบว่าเพิ่นสิย่างหอดรถแล้วอะฝนแบบเตือนเลยเม็ดบักใหญ่แม่หนูป้าดเม็ดฝนยังมาใหญ่แท้หนูนั่งแบบว่าเลยอันเลยอันเต็นออกมาแหม่
อืม
แล้วพอเพิ่นหอดรถเท่านั้นล่ะบู มาเลย
บารมีเนาะ บารมีสูง
<laughs> บ่เชื่อก็ต้องเชื่อได้เจ้าค่ะ
ใช่
แม่
เขามีบุญบารมีจริงๆเขาจึงได้มาเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ อย่าไปหา
เรื่องแบบนี้แบบบ่เชื่อก็ต้องเชื่อ
อย่าไปใช่อย่าไปหาว่าให้เขาคนว่าเนี่ยไม่เจริญ
อันใดเรื่องของเพิ่นก็ปล่อยเป็นเรื่องของเพิ่นเนาะค่ะส่วนดีก็
ใช่
ส่วนดีของเพิ่น
คนเราเนาะมีชีวิตจิตใจ
แม่นก็เป็นเรื่องส่วนพระองค์
มีกิเลสตัณหาราคะ
บ่ต้องอิหยังเพิ่นมาก
ขนาดรห้าเพิ่นยังเป็นถึงมหาราชได้เพิ่นก็มีเมียหลายคนเหมือนกัน
หนูก็ โอ๊ยก็บ่เป็นหยังดอกนะคะเนาะหาตกลงกันได้แม่นบ่ค่ะ ระดับนั้นแล้วเนาะค่ะเนาะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเพิ่นสิเท่าใด
แล้ว ไอ้พระราชินีเขาก็มีบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนจึงได้มาเจอกัน
แม่นเพิ่นก็เลยได้นั่งบัลลังก์มีตั้งหลายองค์ก็ยังไม่ได้
ถ้าไม่ได้ทำบุญร่วมกันมาก็คงไม่ได้มาพบกันแบบนี้
บารมีจริงๆนะคะสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีเนี่ยนะคะมีแบบ
เป็นบุญของใครของมัน
คนอื่นก็เป็นแต่พระวรชายาก็ไม่ได้ตั้งสักทีนะคะ
อืม
องค์นี้ท่านก็ตามเป็นราชองครักษ์ตั้งแต่ปี51อะค่ะ
อืม
ที่ไปเจอที่ตอนนั้นท่านเป็น แอร์
อ๋อ
เป็นแอร์ที่สายการบินไทยอะค่ะที่ในหลวงทรงไปบินนะคะแล้วก็ได้เจอบนเครื่องก็ทรงแบบว่าแบบมีเนี่ยค่ะจิตประภัสสรก็ได้มา
อืม
แต่
เนี้ย
ไอ้เจ้าคุณพระก็เจอก่อนแต่ก็ยังไม่ได้เป็นราชินีเนาะก็บุญ
ใช่เจ้าคุณพระก็เป็น
บุญใครบุญมัน
คนละอย่างอะค่ะก็ได้เป็นพระสนมเอกแต่ว่าก็คนละหน้าที่
อืม ได้แค่นั้นก็ถือว่าบุญแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
ขนาดผู้อยู่ใกล้ชิดยังไม่ได้เป็นราชินีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงที่ราชินีตรงนี้ เมื่อกี้เมื่อก่อนไม่เคยเห็นความสุขไม่เคยเห็น อยู่ก็มาได้เป็นราชินี
ท่านก็อดทน